ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีวันนี้คุณยาย ช่วงเย็นนะครับ จะไปอาบน้ำนะครับ วันนี้ก็ ดูการเดินของคุณยายนะครับ ออกเดินออกมาออกกำลังกายนะครับช่วงเย็นจะไปลงอาบน้ำต่อไปนะครับ วันนี้คุณยายก็ เดินเที่ยวออกกำลังกายในพื้นที่ ของริมแม่น้ำอ่างน้ำนะครับ ก็เป็น ฝายน้ำล้นนะครับ ช่วงนี้ก็คุณยายก็คันเนื้อคันตัวนะครับเมื่อวานก็ไม่ได้ออกมานะครับ สำหรับวันนี้ก็จะ มาถูต้นไม้นะครับ ครับอ่ะขอบสวัสดีคุณแม่แม่ทุกท่านนะครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับวันนี้ คุณยายจะ ลงไปเล่นน้ำนะครับอาบน้ำนะครับชำระร่างกายให้สดชื่น ดีขึ้นนะครับ ก็ขอฝากไว้นะครับขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะครับช่วยซับตะไคร้ให้ด้วยนะครับ เพื่อคุณยายได้เป็นกำลังใจนะครับ ได้มีสุขภาพแข็งแรงที่ดีขึ้นนะครับ เนื่องจากช้างแก่ช้างชราอย่างคุณยายทองพูนใจดีนะครับ ก็ฝากคุณแม่ๆทุกท่านนะครับ ที่ท่านใดได้ชมคลิปนี้นะครับ ขอฝากไว้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามสับตะไคร้ให้กับคุณยายด้วยนะครับ นะครับ ช่วงเย็นนี้นะครับก็เดินออกมาออกกำลังกายให้คุณยาย เขามี สุขภาพแข็งแรงนะครับ เป็นช้างแก่ช้างชรานะครับ ต้องพามาเดินเล่นนะครับ ใน ระยะช่วงผลกระทบ โรคระบาดหลายๆอย่างจะไปไหนก็ไม่ได้นะครับคุณยายจะเดินแถวเลาะๆบ้านนะครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านใดจะคิดเมตตาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเยอะๆนะครับช่องคุณยายก็ช่องเล็กๆนะครับ ก็ท่านผู้ชมไม่ได้แค่ห้าร้อยกว่าคนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ช่วย กด ไลค์กดแชร์ให้กับคุณยายด้วยนะครับ ก็ ครับวันอังคารหน้านะครับคุณยายก็จะได้ทำการไลฟ์ขายผลไม้ให้คุณยายได้กินเป็นอาหารเสริมนะครับเป็นอาหารที่มีโปรตีนนะครับ คุณยายจะทำการไลฟ์สด วันอังคารวันอังคารหน้านะครับที่จะถึงนะครับ ก็ น่าจะเวลาบ่ายสองโมงนะครับ นะครับ ก็ ทำออนไลน์ตะกร้าละห้าสิบคะแนนนะครับ เป็นประจำนะครับ เป็นประจำวันอังคารกับวันศุกร์นะครับอาทิตย์หนึ่งก็สองครั้งนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็ช่วย บอก คุณแม่ๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่วยเหลือคุณยายหน่อยนะครับช้างตกการมาจากพัทยานะครับ ก็ประมาณสองปีแล้วนะครับประมาณสองปีกว่าแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ ไม่มีอะไร อยากจะให้คุณแม่ๆ ช่วยเหลือนะครับช่วยกดติดตามนะครับ สำหรับคุณยายทองพูนใจดีของเรานะครับ ก็มีให้เป็นกำลังใจให้กับคุณยายนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณแม่ๆทุกท่านที่มีความเมตตาช่วยเหลือเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ คุณยายได้ทำการไลฟ์ขายผลไม้นะครับ ทางออนไลน์นะครับทาง YouTube นะครับ ก็ ช่วยโปรดติดตามนะครับ อยู่ตัวคนเดียวในบ้านนี้นะครับอยู่ตัวคนเดียวนะครับไม่มีเพื่อนนะครับคุณยายอยู่ตัวคนเดียวครับ ก็ก็กลัวจะไปไหนก็ไม่ได้ก็กลัวโรคระบาดนะครับ โรคระบาดแต่คนกลัวจะติดช้างด้วยนะครับนะครับคุณยายก็จะอยู่ตัวคนเดียวตลอดไปนะครับ ก็ฝากฝังคุณยายเออคุณแม่แม่ทุกท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ที่ได้มีความร่วมมือช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามสับตะไคร้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณยายนะครับ อ่ะวันนี้ก็คุณยายก็จะไปลง ไปอาบน้ำนะครับเฮ้ยไป เฮ้ย เฮ้ยไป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  อืม เฮ้ย มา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  โอ้ ยุงอะไรเยอะทีวะ มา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  บ้านโด เชื่อเฮ้ยนี่มันยามใจไปเชื่อเลยเนาะไปเฮ้ย เฮ้ย เห็นไหม เห็นเห็นไปไหนเนาะ หืม หืม เฮ้ย ไปเลย เบนมาเบนมาเบนมา เออ อืมอืม อืม ถนนลูกรังนะครับเดินค่อยๆย่องไปนะครับ ก็เจ็บขานะครับ อืม ก็ไม่เหมือนช้างหนุ่มนะครับก็อย่างนี้นะครับคุณยายนะครับ ตาก็เสียข้างหนึ่งนะครับข้างซ้ายนะครับ ตาไม่ค่อยดีนะครับ เนื่องจากไปดุดปลา ก็ ไม้ดีดตานะครับรักษาก็ไม่หายนะครับ จน ดูปัจจุบันนี้นะครับ อันนี้คุณยายก็จะไปลงไปอาบน้ำแล้วครับถนนเป็นชั้นลงนะครับ เป็นชั้นลงเฮ้ย อืม มาเลยมาเลยมาเลย อืม มันเป็นหน้าไป ฮะ มันเป็นหน้า
มัวไปที่ลูกตัวแกแล้ว อะไรกับมือมัว
ตึงจรันเด เนาะ อืม เบลงเบลงเบลงมามามา มา อืม อืมเนาะ ยืนเดินยากชะเนาะสูนี่ ได้นี่ อืม ไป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 คำแล้วไป อืม อืม เฮ้ย เฮ้ยเนาะ เดินไปเดินไป อืม อืม นี่ครับคุณยายก็ได้ลงน้ำแล้วครับก็จะไปอาบน้ำนะครับ เฮ้ย ช่วงเย็นนะครับ นอนลงเลย ครับคุณยายก็เล่นน้ำนะครับก็ขอขอบคุณสวัสดี คุณแม่ๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับคุณยายทองพูนใจดีนะครับ วันนี้ก็พ่อควานก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับช่องเล็กๆครับ ก็เปิดมานานแล้วช่องคุณยายทองพูนก็ไม่มีคนชมนะครับก็มีคนชมที่น้อยสุดเลยครับ ก็มีอยู่ประมาณห้าร้อยกว่านะครับ นะครับผู้ชมผู้ติดตามนะครับ สำหรับวันนี้คุณยายก็ช่วงเย็นมาอาบน้ำนะครับ เพื่อความสบายใจเย็นชุ่มฉ่ำนะครับ ได้มี สุขภาพแข็งแรงนะครับ ลงเล่นน้ำนะครับ นอนลงนอนลง นอน เออเขานอนแล้วนะครับเขานอนแล้วคุณยายก็ นอนไม่ได้นานนะครับเล่นคุณยายเล่นไม่ได้นานครับ เล่นน้ำไม่ได้นานนะครับ ก็ขี้กลัวน้ำมากนะครับคุณยายนะครับขี้กลัวน้ำนะครับ นอนลงนอน เจ็บลงลง เจ็บลงนอนนอน เจ็บลงลง เออ บนสูงบน บนสูงบน ขึ้นแล้วไม่อยู่แล้วครับคุณยาย บนสูงบน บนสูงบน บน บนสูงบนอีกบนอีก บน บนสิแม่ตักบนตัก บนแม่ เออไป กลัวปลิ้งครับอาจจะมีอ่างน้ำอาจจะมีปลิ้งนะครับ คุณยายก็กลัวก็เคยเกาะติด แต่หลายครั้งคุณตาได้ เคลียร์ออกนะครับ มีหรือเปล่าไม่มีเนาะอันนี้ก็ไม่มีนะครับไปเฮ้ย ไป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 เย็นแล้ว ครับคุณยายก็อาบน้ำเสร็จก็ขึ้นแล้วนะครับอยู่ไม่ได้นานนะคุณยายนะครับ เล่นแค่นิดเดียวนะครับแต่บางตัวถ้าได้ลงน้ำแล้วก็ นานนะครับกว่าจะขึ้นก็ลำบากนะครับ คุณยายนี่ไม่ยากเลยนะครับอาบน้ำเสร็จก็ขึ้นมานะครับ เร็วมากครับ อ่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่ๆทุกท่านนะครับ ครับวันอังคารหน้านะครับเวลาบ่ายสองโมงนะครับเวลาบ่ายสองโมงนะครับ คุณยายก็จะทำการไลฟ์ขายผลไม้ออนไลน์นะครับ เพื่อใดคุณยายจะได้กินนะครับ เพื่อได้มีสุขภาพแข็งแรงที่เป็นผลไม้ที่มี อาหารเสริมนะครับเป็นอาหารเสริมเป็นอาหารที่มีโปรตีนสูงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ทุกเป็นประจำแล้วก็มีอยู่วันศุกร์นะครับ เฮ้ยไปไหนเนี่ยวัวมาแล้ว มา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 ไม่ต้องไปไม่ต้องไป มาเบนมา ไปไปไป เข้าบ้านเลยปะ เย็นแล้วเย็นแล้ว นะครับเขา ไม่ค่อยอ้วนนะครับสุขภาพเขานะครับไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ครับ นี่นะครับการเป็นอยู่ผลกระทบจากโควิดนะครับงานก็ไม่มีทำนะครับ ก็จำเป็นต้องทำการไลฟ์ ขายผลไม้ออนไลน์นะครับ ให้กับคุณยายได้กินนะครับ ก็ท่านแม่ๆท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านใด จุดประสงค์ที่มีความเมตตาจะช่วยเหลือช้างแก่ช้างชราอย่าง คุณยายทองพูนนะครับใจดี นะครับให้คุณยายได้กินนะครับ อาบน้ำเสร็จก็จะมาถูต้นไม้อีกนะยายนะครับ ดูการขึ้นก็ลำบากนะครับช้างแก่นะครับไม่เหมือนช้างหนุ่มนะครับ ก็ค่อยๆเดินค่อยๆไปนะครับ ค่อยๆรีบนะครับ จะถูต้นไม้เสร็จก็จะกลับบ้านนะครับ เพื่อจะทำไปการบดหญ้าให้เขากินนะครับ เอ่อคือเนื่องจากช้างที่ ฟันหลุดนะครับฟันหักนะครับ ก็ ฟันก็ไม่อยู่ครบครับ หลุดไปหลาย ชิ้นส่วนนะครับ ยาย ก็ถ้าเป็นอาหารที่ แก่ๆหน่อยแข็งๆหน่อยกินไม่ได้ครับ เมื่อก่อนนี่กินได้นะครับ คุณยายเพิ่งมาเป็นช่วง ฟันหลุดช่วงโควิดนะครับ ฟันหลุดเลยอาการเขาก็ ซุบตัวลงผอมลงนะครับ พอดีคุณแม่แม่ใจดีนะครับได้ฝาก ซื้อเครื่องบดหญ้าให้กับคุณยายทองพูนของเรานะครับก็ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณแม่แม่ทุกท่านนะครับ ที่มีน้ำจิตน้ำใจนะครับช่วยเหลือคุณยายนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ สิบสามโอ้สิบห้านาทีนะครับ ตาได้ พูดกล่าวให้คุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับท่าน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เคารพนะครับ ก็ผมก็ ปิดก่อนแค่นี้ครับจะพาคุณยายกลับบ้านนะครับ ขอกราบสวัสดีครับ